วันนี้จะพามาชม มะนาว ที่สามวันก่อนผมได้ นำ ฮอร์โมน ผลไม้ครับที่ประกอบไปด้วยนี่ครับ หมักด้วย กล้วยสุก มะละกอสุกและ สับปะรด สับปะรดดิบๆหรือสุกก็ได้ครับ เอามาผสม รวมกันใส่น้ำแล้วหมักไว้ สักหนึ่งเดือนครับจะดีมากหรือสิบกว่าวันก็ใช้ได้ครับถ้าเร่ง แต่ยิ่งเดือนสองเดือนอันนี้สองเดือนแล้วครับสองเดือนฝ่าๆแล้ว หมักไว้แล้วเอามาราดรดเมื่อวัน สามวันก่อนที่จะเร่งให้มะนาวต้นนี้ซึ่ง ต้นจะแกลนครับอายุเกือบสองปีแต่เขาไม่ค่อยโต ผมก็เลยเอา มาราดรดให้ทั่วต้นเพื่อจะเร่งยอดและให้ออกดอกออกผลที่เคยบอกไว้ว่า อีกสามวันค่อยมาดูใหม่ว่า น้ำหมักนี้จะ ทำให้มะนาวต้นนี้ ซึ่งแก่นๆต้นแก่นๆไม่ค่อยโตออกดอกออกผลไหม วันนี้ก็ได้ มาเดินเข้ามาดูครับอ้าว นี่ครับ ออกดอกซะแล้วครับ สามวันผ่านไปจาก การใส่ มูลวัวครับ มูลวัวแห้งตากแดดสักหนึ่งเดือน ไม่ต้องหมักก็ได้ครับหรือจะหมักก็ได้เอามาผสมกับดินแล้ว พรวน รอบๆโคนต้นให้ห่างนะครับ ถ้าเคียงเดี๋ยว จะเป็นเชื้อราได้ถ้าการหมักหรือการตากแห้งไม่ค่อยดี เพราะมูลวัวถ้าไม่หมักบางทีเขามีเชื้อโรคเชื้อราที่ไม่ดีกลุ่มก่อโรค เราก็ควรจะเอาไว้ห่างๆรากเขาจะหาอาหารเองครับเมื่อดินย่อยสลาย เราได้ราดน้ำหมักไว้แล้วเขาก็จะมีการย่อยสลายไปเอง นี่ครับดอก ก็ออกมาเยอะ หลายกิ่งเลยครับ สังเกตครับหลายกิ่ง ได้ผลครับน้ำหมัก ชีวภาพ ทำง่ายๆครับจากของที่มีตามสวนมะละกอกล้วย สับปะรดก็อาจจะต้องซื้อ ข้างบนนี้ก็ยังไม่อ้าก็มีออกแทรกๆกันไว้บ้างนะครับ นี่ครับก็มีดอก นี่ก็มีครับ จะบางๆใบ เริ่มออกดอกมาเยอะแต่จะปล่อยไว้ไม่ได้ครับเพราะต้นยังไม่ถึงเม็ดเลย ยังไม่ถึงสองศอก ก็จะเอาไว้เล่นสัก ลูกสองลูกพอครับเพราะ ถ้าเอาไว้เยอะเขาติดขึ้นมา จะทำให้ แย่งอาหาร ทำให้มะนาวไม่แตกยอด ไม่โต เพราะมัวแต่ไปเลี้ยงผลมะนาว แต่ให้ดูว่า น้ำหมักก็ได้ผลครับ ทำให้มะนาว ลดได้สามวันครับถ้าจำไม่ผิด ออกดอกมาทั่วไป ใช้ได้ครับน้ำหมัก ทุกชนิดพืชผล จะงามครับต่อไปก็จะงามเอง ไม่ใช่แค่ว่า เขา จะออกดอก ออกผลอย่างเดียว มีการเร่งนะครับทำให้ขั้วเหนียวครับใช้กับมะม่วงก็เคยใช้ทำให้ขั้วเหนียวติดลูก ไม่ค่อยหล่น เพราะมันมีโปรตีนวิตามิน ในนี้ดีมากครับ เราก็รู้กันอยู่แล้วผลไม้มีประโยชน์ คนก็กินแล้วมีประโยชน์ ก็ฝากไว้ครับ น้ำหมักที่เราทำเองได้ปลอดภัย และก็ช่วยได้จริงๆครับมะนาวออกดอกขึ้นมาเลย แต่ใจจริงก็ยังไม่อยากให้ออกครับเพราะว่าต้นยังเล็ก แต่ทดลองดู ต้นเขาแกนก็เหตุว่าตอนเอามาปลูกเมื่อเกือบสองปีก่อน ปีแรกรากไม่เดินเลยครับ กิ่งเขา เล็กๆประมาณสามสิบเซน ปลูกช้ามากเพราะว่าดิน เก่านั้นแข็งมากผมต้องใช้ มูลวัวและหญ้าแห้งสับ หญ้าสดหญ้าแห้งสับปรุงไปเยอะแล้วครับบางที่อาจจะมีร่วนบ้างแล้ว แต่ถ้าสับข้างล่างก็ยังแข็งๆครับ ก็ต้องใช้ มูลวัวหมัก หรือมูลวัวแห้งมาโรยผสมกับดินเรื่อยๆครับ ใบไม้ หญ้าแห้งอะไรก็ใช้ได้หมด ให้อยู่ คุมดินไว้ยิ่งดีครับ อันนี้ยังไม่ได้เอามาคุมเยอะเดี๋ยวจะมีการเอา กะเพรามาปลูกต่อ ครับก็ก็จบแค่นี้นะครับการมาดูว่าน้ำหมักให้ผลต่อมะนาว ออกดอก ดีหรือไม่ เมื่อผ่านไปสามวันก็ออกดอกดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ